พระราชกรณียกิจทั้งหลายทั้งปวง ที่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงทำด้วยพระปรีชาสามารถและพระวิริยะอุตสาหะเคียงคู่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ล้วนก่อเกิดคุณูปการกับประชาชนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยอย่างมากมายและได้สะท้อนเรื่องราวแห่งพระมหากรุณาธิคุณผ่านบทเพลงจากฟ้าสู่ดินค่ะ
หยาดน้ำฝนชโลมลาจากฟ้าหลัง ฤดูดังน้ำพระทัยอันใหญ่ หลวง อาบพื้นดินทิ้งพฤกษา ป่าทั้งปวงต้องแห่ห่วงห่วงลูกหลานผ่านนานไกล มวลพระศพลบลับ กับภูผา เหล่าปักษาบินหอกหานพลานสดใส หมู่ภูมิริน บินเวียนวนร่อนเร่ไป มวลมนุษย์แสนสุขใจ เมื่อได้ยนต์แหล่งอาหารพระราชทานไว้ให้ทุกถิ่น ที่ทำกินดินป่าน้ำฟาร์มผลิตผล คนรักป่า พาเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชุมชน ไม่มีจนคนไทยทั้ง นำเฟื่องฟู ดุจพระองค์ทรงมอบให้ไปจากฟ้า สู่พระสงฆ์ยกภารา พา เลิศรู้ สู่แผ่นดินถิ่นของไทยได้เชิดชู ข้าคือผู้สู้พิทักษ์รักชาติไทย แหล่งอาหารพระราชทานไว้ให้ทุกถิ่น ที่ทำกินดินป่าน้ำฟาร์มผลิตผล คนรักป่า พาเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชุมชน ไม่มีจนคนไทยทั้งนำเฟื่องฟู ดุจพระองค์ทรงมอบให้ไปจากฟ้า สู่พระสงฆ์ยกภารา พาเลิศรู้ สู่แผ่นดินถิ่นของไทยได้เชิดชู ข้าคือผู้ สู้พิทักษ์รักชาติไทย ข้าคือผู้ สู้พิทักษ์รักชาติไทย
การเวลาได้เดินทางมาถึงณวันนี้ เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะในรัชกาลปัจจุบันนั้น ลึกซึ้งหลายมิติยิ่งนัก และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ได้ทรงมุ่งมั่นบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ในการช่วยธำรงรักษาความผูกพันอันสำคัญยิ่งต่อความเป็นประเทศไทยไว้ตราบนานเท่านาน ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ สวัสดีค่ะ